ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีและ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเอง ลมแห้งพี่น้องผม ลมแห้งหนาวพุ่น อีเกิ่งบ่ตกมื้อนี้ต่อไปก็สิเริ่มบ่ตกเด้อครับเด้อสังเกตบ่อีเกิ่งอยู่ซื่อมือบ่าวมีเด้อครับเด้อ อีเกิ่ง เหลียงอุยหุยอยู่หั่น นะ อ่ะ ก็ เบิ่งคนก็บ่เห็นไผ ออกมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ครับสวัสดีครับพี่น้องผมไปหมายหัวเฮียนคนไปหมายอยู่เฮียนคนครับ ไปก่อนหมู่เลยมื้อนี้เพราะว่า มื้อวานพ้อ พ้อโตแต่ว่าซันโวบ่ทัน มื้อนี้ไปใหม่ คันหมาบ่เห่าได้การแน่นอนบ่าวมีว่า มักเร้าใจบ่าวมีจัดให้พี่น้องไปลุย โอ้เขาเจ้าบ่ทันนอนพี่น้อง เขาเจ้าบ่ทันนอน คันบ่าวมีซันโวไปคือสิ คือสิฮ้องอากโลดบ่าวมีว่า ไป ไปลุยกัน เหยียบได้ยิงพี่น้องเหยียบได้ยิงหมาเห่าก่อน เหยียบได้ยิง อุ้ยเร้าใจสุดๆพี่น้องตาแดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้องผมอยู่นี่ ตาแดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้องอยู่นี่โอ้ยโคตรเสียดายเลยหมาเห่าก่อนพี่น้องพุ่นหมาเห่าก่อน โอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ยโคตรเสียดายเลยพี่น้อง โอ้ย ตาแดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้อง หมาเห่าก่อน ห้องสั้นโว้หมาเห่าก่อน ตาแดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้อง โอ้ยมึงสิเห่าไปหยัง โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โคตรเสียดายเลยพี่น้อง ใส่คำว่าโคตรเสียดายเลยมันตาแดงจึงคืงอยู่นะพี่น้องห้อมกดอัดวิดีโอ ห้อมเด็กกับพวกห้อมสีฟือกับพวกหมาเฮาหนูไปอาลาดเลยพี่น้องผม ว่าใครอย่างที่มันสุยแล้วกับตื่นเต้นเร้าใจขนาดนี้ ป้ามีก็ยองไปแบบ ปิดไฟไปแล้วดิว่าหั่นน่ะ คือก่อนสิเข้ากองเขาพามีปิดไฟเลยอาศัยงุ่มมืดยองไปน่ะนะไปฮอดกองเขาจังซ่องพี่น้อง บ่น่าเลยบ่น่าเลยเสียดายดิ โอ้ยสิพ้อมันอีกยามใดบุญเนาะบาดห่าเอ้ย พ้อสองตัวพ้อสองตัว อะ ถ้าบ่ได้ยิง ถ้าบ่ได้ยิงเฮ้ยมื้อนี้แปลกพี่น้อง แปลกแฮงบ่มีงง พ้อหนูสามตัวล่ะ พ้อหนูสามตัวบ่ได้ยิงจักตัวเลย เหลือเชื่อแท้วะ โอ้ยนายนายนาย นายเห็นหนูสามตัวบ่ได้ยิงจักตัว ไปพี่น้องไปต่อย่างเอาก็ได้ดอก นกเป็ดขึ้นหมู่บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง บ่เห็นดอกปลาคาเฮาก็ได้ น่าสิเบิดแล้วเนาะครับเนาะมันน่าสิมีโควตาแค่ห้าตัวนั่นล่ะ นกเป็ดขึ้นบึ้มโลดบ่าวมีตกใจพี่น้อง ถึกบ่วงถึกบ่วง ถึกบ่วง ถึกบ่วงละงาง บ่ถึก บ่ถึก ผ่านซื่อๆพี่น้องผ่านบ่วงซื่อๆบ่ถืก มันสิยิงปลากะตัวน้อยโพดพี่น้อง คันมันตัวทอแขนนี่บ่าวมียิงอยู่ แต่ว่าปลาหลายพี่น้อง อยู่หูนี่คือตัวที่สี่พี่น้องนี่ อยู่หูนี่คือตัวที่สี่ เห็นสี่ตัวแล้วบ่ได้ยิงจักตัว พุ่นห้อยกัดปอดเต็มอยู่ ต้องมาอ้อยใหม่ โอ้ พ่อหนูสี่ตัวพี่น้อง บ่ได้ยิงจักตัว เฮ้ย โอ้ หูเลียนลงพี่ โอเค <laughs> ไป ตั้งสี่ตัว <laughs> บ่เราคือตลกเนาะพี่น้องเนาะ บ่เราคือเรื่องตลกดิ ตัวที่สี่ว่ามีกองเขาว่ามียางยำปอดแล้วมันแลนมันแลนมัน หนูแลนยิ่งหนูแลนยิ่งบ่ได้ดอกพี่น้อง มื้อนี้ มันสิเหี่ยวซะบ่สิมีหยัง ห่วยต้องไปให้อาหารหนูเด้นี่ ล้างเดิงบ่ถือหยังบ่ โอ้
เอาหนูฟาร์มคือตัวใหญ่เนี่ยนี่หนูธรรมชาติตัวแม่เดี๋ยวเบิ่งว่ามันสิออกลูกบ่เด้อผู้พี่น้องเด้อ ส่วนตัวนี้ ที่เฮาเบิ่งแตะแบบบ่ น้ำเบิดโอ้ยมันจ่อทางลางเบิดเลย มันจ่อทางลางสอดเลยพี่น้อง ตาย เฮ็ดจังซี่ก็ได้บ่เนี่ย หน้ามุ่นครับ จากตัวน้อยๆ หกตัวกลายเป็นตัวใหญ่หกตัวพี่น้อง อืม เดี๋ยวบ่าวมี เบิ่งก่อนตัวนี้เอามาจากฟาร์มบ่าวดีนะครับเด้อตัวแม่นี่ ตัวผู้เป็นตัวลูกคอกของบ่าวมีเอง ตัวแม่นี่มาจากฟาร์มบ่าวดีอีกสองเดือนจักสี่ ผสมพันธุ์บ่ผสมพันธุ์ดอก มาเปิดตัว อันนี้ก็พังไปเบิด อืม ดื้อมึน นี่ก็กินอย่างเดียวกินจนพี่ เอา ขอบคุณหลายๆพี่น้องว่ามีเอาน้ำให้หนูก่อน เป็นเชี่ยๆไหมมาจากบ้าวดีแดงจึงครึ่งเลย แต่ของบ้าวมีกับควายใหญ่คือกันแล้ววะ อันนี้เป็นลูกคอกที่บ้าวมีทดลองเป็นลูกคอกที่อยู่นำกันเลยนะครับเด้อ นี่ หนูเป็นพี่เป็นน้องกันถ้าเบิ่งว่ามันสิเสื่องกันบ่พี่น้อง ถ้าเบิ่งได้เลยว่ามันสิเสื่องกันบ่สองตัวนี้นะครับเด้อเอาลองเบิ่งตอนมันติดสัตว์อะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมเพื่อเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ให้น้ำหนูเกียร์หนูก่อน โอ้ยหมูวัดน้ำหนึ่ง เอาไปอบซะบ่แต่ว่าตัวนี้ใกล้เคียงม่านที่สุดละพี่น้องคันสิม่านก็ได้ตัวนี้ อืม อืม